ยินดีต้อนรับเข้าสู่เบื้องหลัง Knockout หมัดน็อกล็อกหัวใจ
EP
EP 3
3เป็นครั้งแรกของกันเนอร์
ของนี้เหมือนกัน
และไนท์ที่ได้นอนในคุกนะครับ
<laughs> เป็นอะไรที่แปลกใหม่เห็นไหมได้เล่นเรื่องนี้แบบได้ทำอะไรหลายๆอย่าง
หลายอย่างเกิน เปิดโลกเกิน คือจังหวะที่แบบเปิดเข้าไปแล้วเป็นห้องขังอ่ะ
อืม ใช่
คือแบบมีความกลัวนิดนึง
เนาะ ใจมันแป้วๆไงไม่รู้อะ
ใช่ใจมันรู้สึกหดหู่อ่ะ
ซีนนั้นอะเป็นซีนอารมณ์ที่เราสองคนอะทะเลาะกันซึ่งซีนเนี้ยเราเคยเวิร์กช็อปกันไปแล้ว
ครับ ครับมันมีอุปสรรคอยู่อย่างหนึ่งก็คือมีกุญแจมือ
กุญแจมือ อืม
มันทำให้เวลาที่เราขยับเนี่ยมันจะเจ็บซึ่งมันเจ็บจริงๆนะ
อืม เจ็บจริงๆถือว่าเป็นซีนที่แบบดีเลยนะสำหรับผมอะผมว่าเพราะว่ามันเป็นซีนที่เราสองคนอะเริ่มเปิดใจคุยกันแล้วด้วย
ครับ ใช่
ใช่ครับ
มีความมาซบมาอะไรโอ้โห
ก็ผมไม่ไหวแล้วผมง่วง
ง่วงแล้วก็อยากจะมาซบเลยนะ
ก็อยากซบแต่ว่าอยากเนียนๆด้วย
ออกแล้วพี่ โวยวายอยู่นั่นแหละคาน
หลังจากที่กลับมาเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าแบบเขาอะไม่อยากขึ้นชกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณก็บอกแล้วว่าคุณไม่อยากขึ้นชกผมก็เข้าใจเขาอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเขียนคำแถลงการคิดคำโน่นนี่นั่นให้อะไรเงี้ยเพราะว่า
ครับ
วันต่อไปเนี่ยจะไปแถลงแล้วว่าคุณทันไม่ชกแน่ๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณทันก็
ครับ ยอมชกครับผม
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเห็นในความพยายามของเขา
อืม
ไหนๆก็ไม่ใช่ความผิดของคีละ
อืม อืม
อ่ะเดี๋ยวชกก็ได้จะได้ไม่ต้องแบบมาเสียค่าปรับเสียการเสียงานอะไรอีก
คุณแพ้ผมตอนนอนมากกว่าเพราะว่าตอนนอนผมอาจจะน่ารักไงคุณก็เลยแบบอุ้ย
คีนเวลามันหลับน่ารักจังเลยยอมชกให้ก็ได้
อย่างนั้นเลยเหรอ
เอ้าอาจจะใช่ก็ได้เพราะว่าสิ่งนั้นที่ถ่ายมันก็น่ารักนะสำหรับเนี่ยนี่รู้สึกอะ
อืม
แบบว่าทำเป็นนอนแบบ แล้วคุณก็มาอุ้มผมไปนอนดิ
อืม ใช่
แล้วผมก็เผลอดึงมือคุณเข้ามากอด
เอาจริง หนัก <laughs> ไม่มันเป็นการยกแบบแปลกๆด้วยอ่ะก็เลยแบบเอ๊ะเราจะยกยังไงดีให้มันแบบรู้สึกว่ามันดู smooth ที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกคือเรายกยังไงนะพี่คิน
ไม่ต้อง
เราแบบคือกันเนอร์อ่ะอุ้มทำอย่างเงี้ย
มันอุ้มยากเพราะว่าเนี่ยนอนบนนี้โต๊ะอ่ยู่อะไรเงี้ยมันเลยอุ้มยาก
ใช แล้วคุณดึงมือผมมาทำไมอันนี้คือละเมอหรือว่าแกล้ง
ไม่คือตอนนั้นน่ะคือมันไม่มีในนั้นแต่ผมรู้สึกว่าคือ ถ้ามันดึงมันคงจะน่ารักอะไรเงี้ยแล้วแบบมือคุณมันติดตรงนี้พอดีเลยก็เลยดึงมากอดเลยมันเลยแบบดูน่ารักขึ้นอย่างเงี้ย
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
ขายพี่ตีหน่อยว่าพี่ตีซื้อไหมแล้วพี่ตีก็ซื้อ
สรุปตีชุดนะครับ
พี่ตีชุดนะครับ
ก็ชิวๆครับ เพราะว่ามีพี่สตันแมนมาช่วยสอน แต่ว่าบทพูดยาวมาก ไม่เท่าไหร่ครับ ชิวๆ
วันนี้รับบทเป็นบอยโรงแรม เขียนกระเป๋า
อาชีพใหม่
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ซีนนวดเอาจริงๆคืออ่านบทครั้งแรกซีนนี้ค่อนข้างเขินนะผมไม่เคยเล่นแบบ love scene แบบถึงเนื้อถึงตัวแบบนี้มาก่อนน่ะซึ่งพออ่านบทครั้งแรกคือรู้สึกว่าอู้
โอ้
แบบมันมีความน่าสนใจนะมันคือมีความแบบมันมีความ art มันมีความแบบอ่านแล้วเราไม่ได้รู้สึกว่านี่คือ sex scene แต่มันอ่านแล้วมันคือความรักของคนสองคนที่แสดงออกโดยวิธีการนี้ซึ่งพอเล่นจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่า มัน art ว่ะมันดีว่ะมันแบบ มันดีอ่ะ
ครับ แต่จริงๆซีนนี้ผมรู้สึกว่าเป็นซีนที่ค่อนข้างที่จะ รับรู้ได้ว่าทั้งสองตัวละครมันรู้สึกยังไงต่อกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นซีนที่ทำให้ได้รู้ว่าเขาก็เป็นคนอบอุ่นส่วนตัวอิดก็ได้รับรู้อีกมุมของเขาว่าเขาแบบทำอย่างนี้ไปเพราะอะไร
เอาจริงๆสองตัวละครของเรามันจะมีความคล้ายๆกันตรงที่เหมือนเราอ่ะต่อสู้กับโลกเพียงลำพังมาโดยตลอดแต่พอเราได้มารู้จักกันอ่ะมันเหมือนเราสองคนอ่ะ
แชร์
ต่างแชร์ปัญหาแชร์เรื่องราวจนกลายเป็น เหมือนเราต่างพึ่งเขาและเขาต่างพึ่งเรา และในชีวิตจริงอ่ะผมไม่เคยนวดมาก่อนไม่เคยนวด
ใช่
ไม่เคยนวดใครแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบนวดเพราะรู้สึกว่ามันเจ็บพอเข้าซีนมาตอนแรกกังวลมากเลยมันจะต้องนวดยังไงวะดังนั้นทั้งซีนถ้าสมมติสังเกตดีๆผมบีบเขาอย่างเดียวเลยครับบีบบีบบีบไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเจ็บไหมเจ็บปะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ คุณมือเบามากเลยอะ
แล้วก็ใน EP นี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราได้รู้ว่าตัวละครน้องของอิดอ่ะมีปัญหาเรื่องโรคหัวใจ น้องแตงกวาตัวจริงคือเล่นเก่งมากทุกคนคือแบบเจอครั้งแรกคือตกใจเลยอ่ะคือเหมือนน้องแบบผ่านผลงานการแสดงมาสักพักหนึ่งแล้วแหละแต่พอเราเข้าซีนกับน้องอ่ะคือเหมือนพอเข้าซีนปุ๊บ นี่คือน้องเรา น้องเล่นเก่งมาก
จริงบอกเลยว่าสุดยอดมากค่ะน้องแตงกวานะ
ใช่
แล้วไอ้ทันไปนั่งอยู่ทำไมคนเดียวอยู่
ก็ทัน introvert ไงทัน introvert อยู่ คุณยัง introvert อยู่
ก็มาเป็นซีนตอนที่ทันนั่งอยู่คนเดียวตรงสังเวียนแล้วคีนเขาก็เดินมา
ไม่ได้เดินมาผมกำลังจะเดินไปแต่คุณเรียกผมเอง
ได้เห็นรอยยิ้มของทัน
ด้วยที่บอกว่าคุณก็ยิ้มเป็นเหมือนกันนี่ทันอะไรเงี้ยแบบว่าผมก็ยิ้มให้คุณหลายทีแล้วนี่ใช่ปะ
ใช่แต่คุณไม่เห็นเอง
ผมเห็นเอง
จบด้วยการจุ๊บกัน
จูบกันแบบว่ายังน่ารักน่ารักวัยใสอยู่คือเอางี้มันเป็นจูบที่ผมไม่ยอมเพราะว่าคุณดึงผมไปจูบมันคุณจูบผมก่อน เออ
ไงบ้างครับพี่กันนะ
ผมมองแล้วว่าน้องอยากจะนอนแล้ว
แค่เฉพาะข้างบนปะหรือว่า
น้องง่วง เป็นสิ่งที่ชอบชอบไม่ต้องทำอะไรนอนอย่างเดียวให้ผู้ชายมาอุ้ม
ซีนนี้
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ตะกี้เราก็โชว์สำเนียง speak English ไป นี่เขาเป็นคนสอนภาษาอังกฤษผม
Do you want macadamia?
เหมือนมีใครหิวอะไรสักอย่างอะไรอะไรแมคคาเดเมีย น่าจะใกล้มื้อเที่ยงแล้ว
ใกล้เข้าเที่ยงเกินครับ
ทุกคนใช่ทุกคนน่าจะหิวแล้ว
ก็ใครที่อยากติดตามต่อ EP 4เป็นไง
ก็สมัคร VIP สิครับรออะไร ดูก่อนใครได้หนึ่งตอน
ใช่แล้วครับผม ดูแล้วแล้วก็มาฟังเราเมาส์กันต่อ
เมามอย
ว่าแบบเบื้องหลังมันเป็นอะไรยังไงเจอกัน
เป็นยังไง
EP 4 ครับ
เจอกัน EP 4ครับ เย้